ต่อไปเป็นโปรแกรมการเล่นที่เราเล่นเดิมพันกันนะไม่ต้องเอาขึ้นมาเราหัวบักเคว ตัวนี้ก็ใช่เถ้าแก่น้อยเนี่ย เข้าใจเปล่าเอาออกมาแล้วเนี่ยจ่ายครั้งเดียวเลยเรียกร้องเท่าไหร่อ่ะ ไอคนที่มาซื้อร้านเราน่ะ ที่ปักหมุดไว้แต่ก่อน เอื้ออาทรนครนคร แล้วทีนี้นะ เถ้าแก่น้อยห้ามขาย ทุกสิ่งทุกอย่างเอาผลิตไว้ให้คนไทย ซื้อรับประทาน แม้กระทั่งตัวการ์ตูนจะไปเสนอมั่วไม่ได้ ไอ้นี้ดูดีๆ เอาตัวไพ่ขึ้นมา นั่นแหละสำหรับไพ่ล่ะ คนนี้เล่น ที่มี ใหญ่เปล่า ตัวนี้มันจะต้อง คลิกตรงนั้นไม่ได้ลูกขอบมัน นั่นแหละมันจะออกมาหมดเลยคนที่เล่นน่ะ นั่นแหละ ลำดับเศรษฐีตัวนี้ก็ได้ของคนไทยนะ มันจะมีทั่วโลกเลยลำดับเศรษฐีนะที่เราจัดอันดับกันแต่ก่อนนะล่ะ นะตัวนี้นะ ไม่ของใส่มีรูปภาพหมด ตั้งแต่เด็กขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะ ไล่ดูดีๆแล้วล่ะ มึงจะไปเส้นมั่วแล้วก็ใหญ่ไปแค่นั้นแหละ แล้วเมื่อนั้นเราใบ หยังเราใบหยัง เราไปเล่นแมนยูแล้วทีนี้แมนยูชนะ แล้วบักสักว่ามันมีการเปลี่ยนข้อมูลเข้าใจไป ว่าสู้เล่นกันโอ้โหข่อยเล่นคักก็ตาย เฮ้ยเอาที่วัดป่าหนองแก้วมาด้วย ที่บักสักที่หลวงตาเราไปนะ แมนยูกับลิเวอร์พูลเตะกันนะเมื่อนั้นละ บ่แล้วเอาไปเข้าธนาคาร ให้ราคาอะไรนะ ที่วัดป่าหนองแก้ว ยังว่าบักสักแทงลิเวอร์พูลเข้าใจไหม เข้าใจไหม แล้วที่นี่บักฮอตมันมักแมนยูเข้าใจไหม บักสุธิสารบริงามเลย บักนี่นะลิเวอร์พูลของปลอมเข้าใจไหมไล่เบิ่งดีๆกูลงอุดรสกลเนี่ย เข้าใจไหม ไล่เบิ่งดีๆมันอยู่ใต้ทุนน่ะที่เราไปที่วัดป่าหนองแก้วไปแค่นั้น ไล่เบิ่งเนี้ยเราจ่ายเปอร์เซ็นต์มันนะแค่นั้นเปอร์เซ็นต์ซุ่มเล่นบอลแค่นั้นแหละ